สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้น้องน็อตพาพี่น้องเฮามาเยี่ยมชม สุดยอดเกษตรวัยรุ่นเฮ็ดสวนครับพี่น้อง จัดระบบได้เป็นระเบียบแห้งครับ สวนนี้หนาเบิงแห้งก็เลยพาพี่น้องเฮากลับมาเยี่ยมชมเป็นรอบที่2ครับ เป็นสวนของคุณพี่ก๊อฟนะครับ เจนณรงค์นนทการน้อยเนาะ
ครับผม
พิกัดแปลงก็จะอยู่บ้านค่ำก้อมครับตำบลฝางค่ำอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับ แปลงนี้ก็เฮ็ดหลายอย่างแห้งพี่น้องย่างขึ้นไปนั้นบ่มีว่างเลยครับพื้นที่เราจะพาเฮาพี่น้องเฮามาชมครับ มีการเลี้ยงปลาในนาเขาพร้อมนี่ครับเจ้าของแปลงสวัสดีครับไอ้ก๊อฟครับ
สวัสดีครับ
เกษตรวัยรุ่นยุคใหม่เฮ็ดสวนมาจากปีแล้วครับไอ้
ปีนี้เป็นปีที่2ครับจะเข้าปีที่2เนาะประมาณปี10เดือนน่ะ
ครับ ประมาณปี10 เดือน
ครับ
ตรงนี้เป็นการเลี้ยงปลาในนาเขาบ่ครับนี่
แม่นครับแม่น
ผมสังเกตว่าตอนนี้นาเขาอ้ายนี่แห้งกินๆแล้ว
แม่นครับตอนนี้เอาน้ำลงแล้ว
แต่ ครับ
พร้อมจะเกี่ยวละ
จะเกี่ยวเขาแล้ว
แม่นครับ
เป่งน้ำออกแล้ว
ครับใกล้จะแล้วเขาไม่ให้ไกลแล้ว
<laughs> เขาใกล้สิได้พ่อเกลือไก่แล้ว
แม่นครับ
ตรงนี้เป็นคลองน้ำที่อ้ายขุดไว้ให้ปลาอยู่บ่ครับ
แม่นครับตอนนี้ตอนแรกมาคลิปที่แล้วนั่นน้ำเต็มเนาะ
ครับ
น้ำเต็มก็ได้บอกว่าถึงตอนเกี่ยวข้าวเขาจะได้เอาน้ำลงเขาบอกว่าก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าถึงตอนเกี่ยวข้าวให้ได้ทำการเตรียมการว่าเดี๋ยวน้ำลงบ่เพราะว่าปลามันสิกินข้าวเบิดก็ตอนนี้เห็นแล้วเนาะพอเขามาติดตามในคลิปที่2จะเห็นการเปลี่ยนแปลงว่าพอเขามันตั้งเขาตั้งร่วงตอนนี้น้ำมันก็ลงแล้วปลามันจะมาอยู่ในคลองทั้งหมดล่ะตอนนี้
ครับปลามันมาอยู่ในบวกปลาขอนที่เฮาเตรียมไว้นี่ล่ะ
แม่นครับที่เราเตรียมไว้
อยู่คลองนี้อ้ายขุดลึกปานใดครับนี่
มีตรงนี้ประมาณเข่าเนาะครับเนาะ50เซนตรงนี้นี่ประมาณเมตรหนึ่งเพราะว่าเฮาตั้งเครื่องสูบน้ำนี่เฮาตั้งเครื่องสูบน้ำมันต้องให้ปลามันเทลงมาจุดที่ต่ำที่สุด
ครับ
ถ้าเฮาซ้ำกันเบิดมันก็สิได้ย่างหลายหม่อง
โอ
แต่ว่าพอเฮาสูบปุ๊บนี่ตามหัวมุมต่างๆเสร็จเป็นจุดที่ลึกที่สุดสูบหม่องไหนแห้งก็สิไปหม่องหันละ
้ ปลามันก็สิไปอยู่หม้องน้ำข้นๆน้ำตื้นๆครับครับครับ
ที่มันตื้นแม่น ครับผมพอเตรียมไว้ตามหัวมุมอ่ะมันจะเป็นจุดที่ลึกที่สุดอยู่
ครับอ้ายเลี้ยงปลาอยู่นี่คิดว่าเกี่ยวข้าวแล้วสิได้ขายปลานำบ่ครับ
คิดว่าได้ขายนะครับเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนะก็ทดลองจับไปขายอยู่ก็มันก็จังได้ปลามันก็เป็นราคากว่าข้าวแน่นอนเนาะเพราะว่าปลาขายโลละ70ข้าวเปลือกกิโลละ5บาท
ครับ
มันย่อมแตกต่างกันอยู่แล้ว
<laughs>
แล้วก็ตรงนี้มันบ่ได้ใช้พื้นที่หยังมากมายนะเพราะว่าในพื้นที่ตรงนี้นี่เฮาเฮ็ดนาสิ่งที่มันได้มากกว่านาคือเฮาได้ปลาสิ่งที่มันได้มากกว่าการนั่นคือมันการได้กินได้อยากที่มันคิดเป็นเงินทองบ่ได้เพราะว่าถ้าเฮา ถ้าเราคิดว่าเราต้องไปซื้อเขากินน่ะมันจะบ่แม่นว่าแค่70 บาท มันสิบ่แม่นแค่กิโลละ70มันสิเป็นว่าบวกค่าน้ำมันบวกค่าเสียเวลาไหนจะบวกค่าบักพริกค่าผักค่านู่นนี่นั่น แต่ว่าถ้าทุกอย่างมันจบที่สวนเรามันจะบ่มีมูลค่าหยังเลย แม่นบ่ครับ
ซิดขึ้นมา
มันจะ ซิดขึ้นมา
ซิดเบ็ดม่วนอีกต่างหาก
ม่วน
ครับ
ที่สำคัญเราได้กินสดเจ้าสดส่ำใด แม่นบ่ครับ
ครับ
เจ้าสดส่ำใดสำหรับปลาเขาว่าอยากกินปลาสดมันต้องจบที่หนองของตัวเองเด้
โอ้ครับบ่แม่นว่าไปอันหาซื้อน้ำไปปลานิลสด
<laughs> แม่น มันบ่แม่นเหงือกขาวอยู่ว่าซั่นก็ยังสิปลานิลสดอยู่ก็บ่แม่น
<laughs> ครับครับ <laughs> แต่ไปซื้อปลาอยู่ตลาดนี่คันใส่ลูกก็สิเถียงความอยู่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นก็สิเดี๋ยวก็สิค้านอยู่นั่นแหล้วมันก็สิได้ผิดกันก่อนได้กินเด้
ครับเป็นทุกข์ตั้งแต่ใส่ยากแล้วครับจมให้ลูกว่าลูกใส่ยาก
แม่น แม่นครับขอให้เราจัดการง่ายนะจัดการระบบให้มันง่าย
แต่ <laughs>
แต่ตัวนี้มันก็ยังเหมือนรกอยู่แต่ตอนเราก็เดี๋ยวเราก็จะเปิดออกเปิดป่าผักเกษตรออกนะ ให้มันเกิดการจับให้มันง่ายขึ้น
ครับ ไปครับที่นี่เฮายางเลาะรอบๆน้ำในอ้าย นี่ครับพี่น้อง ที่เฮาเห็นอยู่ตรงนี้เป็นสวนปลา3อย่างประโยชน์4อย่างเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับปลาพอกินพออยู่พอใช้พอร่มเย็นเนาะ
ครับ เป็นไม้ป่าครับพี่น้อง
แม่นครับเป็นไม้ป่าที่เฮ็ดไว้เพื่อ หลักๆก็คืออยากสร้างธรรมชาติ ให้มันคืนสู่แผ่นดินเราให้มากที่สุดนะ เราบ่ได้มองถึงว่าเราจะปลูกแล้วสามารถตัดได้บ่หรือบ่ได้ตัดเพราะว่าตอนนั้นไม้พวกนี้เป็นไม้อายุยืน อายุยาวเราอาจจะบ่ได้ใช้มันดอก แต่ว่าที่แน่สิ่งที่เราได้ใช้คือออกซิเจนที่เราได้ใช้มัน
ครับ สิ่งที่เราได้รับก็คือความร่มเย็น
แม่นก็คืออากาศที่มันบริสุทธิ์ ในบริเวณของสวนเรานะ
โอ้โหครับครับ เอามาฮอดตรงนี้ก็เป็นคอกไก่เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับสร้าง
ครับ
เฮ็ดไว้ในป่าเด้
ด้านหลังพุ่นก็เป็นสระน้ำอีกครับพี่น้องพุ่นนะ
แม่น
สระน้ำแก้มลิง
ครับ
เอาไว้ถ้าเก็บน้ำยามหน้าแล้ง
แม่นครับแม่น
หันมานี่ก็เป็นคอกหมู
ครับ
หมูเหมยซ่านเนาะไอ้เนาะ
แม่นเป็นป่าเป็นหมูป่าผสมเหมยซาน
ครับ
ถ้าหมูป่าอยู่เลยนะมันก็จะเขาเอิ้นว่ามันจะ ไอ้หนังหยาบ หนังหยาบแล้วก็โตบ่เนื้อบ่หลาย
ก็เลยเอาหมูป่าผสมเหมยซ่าน
แม่นครับเพิ่มเนื้อเข้าไป
เพิ่มเนื้อหนังพลอย
แม่นครับ เพิ่มเข้าไป
<laughs> ตรงนี้นี่เป็นสวนป่าครับพี่น้องแสดงว่าไอ้เลี้ยงหมูป่ากับเลี้ยงไก่ป่า
<laughs>
<laughs> แล้วก็ไอ้นี่แสดงว่าเป็นคนป่านำเนี่ยนี่ครับ
แม่นครับ
เพราะว่าอยู่ในสวนตลอด อยู่ในสวนป่าเจ้าของตลอด นี่หันมานี่ก็เป็นสาป่าหลายๆครับพี่น้องครับ คุณนะครับแนมไปพุ่นก็เป็นงัวงัวนี่ก็ของอ้ายเด้เนาะครับเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
งัวงามๆพุ่นนะครับ แม่เพิ่นก็กำลังเบิ่งงัวอยู่ครับ ผู้ปกครองไอ้กอบ <laughs> ไอ้ก๊อฟเป็นเกษตรวัยรุ่นเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับแม่น
ปีนี้อายุเท่าใดล่ะครับ
36แล้วครับ36ปีแล้ว
เพิ่งอายุ36เอง
แม่นครับ
เอาอายุหน่อยๆจังไดไอ้คืออยากมาเริ่มเฮ็ดเกษตร
ก็เขาเอิ้นว่า ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพมาหลายปีเดะ ก็คืออยากกลับบ้าน เบื่อการเป็นลูกจ้างเนาะก็มีการวางแผนกับครอบครัวว่าเฮ็ดจั่งใดเราสิได้กลับมาอยู่บ้านเรา มีการวางแผนกับครอบครัวเฮ็ดจั่งใดเราจะมีการกลับมาอยู่บ้านเราโดยที่ เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ ก็เลยมีการวางแผนชีวิตว่า ระยะยาวเนาะ
ครับ
ว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดต่อก็เลยมองเห็นถึงเรื่องของการเกษตรแบบผสมผสาน
บอกง่ายๆเลยเฮาสิเมือบ้านจั่งใดให้มีอยู่มีกิน
แม่นแม่นครับ
ก็เลยมามองเห็น การเกษตร
แม่นแม่น
เนาะอ้ายเนาะ
แม่น
โอ้ครับครับนี่ครับ หมูป่าป้าอ้ายเฮาไปเบิ่งหมูป่างามๆนะครับ ลูกก็หลายครับพี่น้องครับแม่ก็งาม หม้องนี้ก็เป็นมุมพักผ่อนครับพี่น้อง นี่ครับ เฮ็ดเวียกแดดร้อนๆก็มานอนเซาเมื่อยในห่ม
แม่น
พุ่นนะครับหมาน้อยอ้ายเพิ่นก็เป็นตาฮักแฮงพี่น้องเป็นคอกหมู มีเลี้ยงหมูจักโตครับอ้ายทั้งหมด
เฉพาะลูกหมูก็20รุ่นนี้ก็สิ5โต สองรุ่นนี้5โตเนาะประมาณ25 26โต
ครับ ขายตัวละจักบาท
ก็ เลี้ยงให้มันได้ประมาณตัวละ1,500ก็ขายแล้วครับ
ครับ
ประมาณ1,500
20ตัวนี่ก็พอคุ้มบ่ได้น้อยเนาะ
แม่นครับอาทิตย์ว่างหันขายไป5ตัวตัวละ1,500
โอ้
ครับถึงจังหวะเขาสิลงอบต.นะครับ
ครับ
ก็อันนี้ก็ เตรียมการไว้ให้มันรองรับหนึ่งเลยการเลี้ยงหมูนี่มัน เราสามารถวางแผนได้เดะครับว่าเราสิขายในช่วงใด หนึ่งเลย สงกรานต์ ออกพรรษาเข้าพรรษาปีใหม่นี่เตรียมการไว้3ฤดูกาลนี่ก็
โอ้โห อ่านไปใส่ในช่วงเทศกาล
แม่นครับเราต้องเตรียมการให้ทันเดะครับเพราะว่า ปีที่แล้ว มาอยู่บ้านใหม่ใหม่นั่น จับทิศทางบ่ถูกหมูขาดตลาดเจ้าของก็บ่พอมีบ่พอขาย ปีนี้ก็วางแผนใหม่ ทุกอย่างเตรียมการไว้ให้มันทันโชคดีปีนี้มีการเลือกตั้งเตรียมการให้มันทัน หลังเลือกตั้ง นำ ออกพรรษาปีใหม่
ครับ
เตรียมการ
โอ้สมพ่อหมูน้อยอ้ายหลายมันใกล้ออกพรรษาแล้ว
ต้องวางแผน แม่นครับใกล้เลือกตั้งพร้อมเดะ
บอกครับ
<laughs>
<laughs> ไปครับเดี๋ยวอ้ายพาไปบ้านเบิ่งป่างามๆนะครับ อันนี้เป็นคอกงัวครับพี่น้องนี่
ครับ
ย่างมานี่ทั้งต้นไม้ทั้งคอกอันนั้นคอกอันนี้มาเรื่อยๆครับพี่น้อง คุณนะครับ
ต้อง
ตรงไปทางนั้นก็เป็นคอกไก่กับคอกหมูป่าน้อยครับพี่น้องคุณ ฮึบบานป่าแล้วพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งอีกหนึ่งแหล่งอาหาร นะครับ นี่ครับเป็นตาออนซ่อนแห้งพี่น้องครับสวนนี่ ไอ้ก๊อฟตั้งใจเฮ็ดเองกับมือเลยบ่ครับนี่
แม่นครับมีการเตรียมการไว้ก่อนลาออกจากงานนะ ว่าเราจะเฮ็ดแบบใดจั่งใด เนาะ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการวางแผนนะครับบ่เฮา บ่สามารถที่จะลาออกจากงานโดยที่บ่มีเป้าหมายเลย
ไอ้ก๊อฟมีการวางแผนว่าจั่งใดนะครับตอนนั้น
คือตอนที่ วางแผนไว้เลยนั่นคือจะกลับมาเดินตามศาสตร์ของ กลุ่มคนบ้าปลูกต้นไม้แล้วก็เอาแนวทางของ โคกหนองนาเข้ามา สอดแทรก แล้วก็ เราก็มาเฮ็ดในแนวของเกษตรแบบผสมผสาน ใช้หลักการ3อย่างให้มันอย่างควบคู่ไปเราจะได้ทั้งป่า ได้ทั้งความอุดมสมบูรณ์ได้ทุกสิ่งทุกอย่างได้มันก็จะมีเงินเข้าในครอบครัวเราโดยอัตโนมัติเลยขอให้เราระบบการจัดการเราให้มันดีนะ ก็คือเราจะยึดหลักใดมันก็บ่ผิดเพียงแต่ว่าขอให้เราจัดการระบบการจัดการภายในสวนให้มันได้ จะเป็นในแนวทางของโคกหนองนาเกษตรผสมผสานรูปแบบต่างๆหรือกลุ่มคนบ้าปลูกต้นไม้ที่เพิ่น มีแนวทางที่ชัดเจนเนาะ
ครับ
แล้วเรามาสอดแทรกเอามาประยุกต์ให้มันเข้ากับสวนเรา
ครับ นี่จะเฮ็ดโอ้ยไอ้หมูหน่อยหมูหน่อยครับนั่น เอาไอ้เขาหลุดออกมาบ่ครับนี่
มันมีช่องออก
มีช่องออก
แม่นๆ
โอ้โห ลูกหมูเป็นนักแง่งๆครับพี่น้องครับแม่นเขามากินน้ำไว้นี่
ครับ
<laughs> ลูกหมูหน่อยออกมากินน้ำครับ
หมู
สามศาสตร์นี่เกษตรผสมผสานโคกหนองนาหรือว่าเป็นการปลูกป่า
แม่นครับเราก็เอามาสอดแทรกกัน แล้วก็ปรับให้มันเข้ากับ พื้นที่เรา นะครับเนาะทิศทางของ ดิน เรื่องของดินน้ำลมแล้วก็แสงแดด พยายามออกแบบพื้นที่ให้มันสอดคล้อง มันก็เหมือนกับแบบว่าพื้นที่ต่ำอยากเฮ็ดแต่ว่าเราบ่รู้จักเลยว่า ภายในครั้งนั้นปีนั้นเรารองรับน้ำได้ส่ำใดแบบใดจั่งใดมันสามารถสิท่วมได้ตลอดเวลาบ่มันก็ต้องมาศึกษา คนที่ จะเฮ็ดน่ะจะเจ้าของพื้นที่จะรู้ดีที่สุดว่าพื้นที่นั้นมันเป็นน้ำแบบใดจั่งใดแนวใดเนาะ
มันน้ำท่วมบ่หรือมันแล้งบ่
แม่นครับดินเค็มดินเปรี้ยวน้ำเค็มน้ำเปรี้ยวบ่ เรื่องพวกนี้มันก็ต้องศึกษากันไป
ครับ
เนาะ
ต้องวางแผนเบิ่งก่อนเบิ่งว่าพื้นที่เจ้าของเฮ็ดหยังได้แหน่
แม่นครับแม่นครับ
ครับไปเฮาไปเบิ่งบ่อแหนแดงแหน่ครับอ้ายบัดนี้ มาเบิ่งรอบที่2ครับพี่น้องเห็นซ้ำหลายแล้วครับแปลงนี้ <laughs> ก็เลยพาพี่น้องเฮาย่างเบิ่งไวๆแหน่ครับมื้อนี้มาเบิ่งภาพแบบรวม พี่ครับ แหล่งอาหารของสัตว์เลี้ยงทั้งหลาย นั่นก็คือแหนแดงครับพี่น้องครับ แหนแดงพืชน้ำมหัศจรรย์เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
พ่อพันธุ์แหนแดงแบบหลายเลยครับพี่น้องไอ้ใส่ในการเฮ็ดหยังแหน่ครับแหนแดงใส่ประโยชน์หยังแหน่
อยู่นี่หลักๆมีเอาไว้เลี้ยงปลา เลี้ยงปลากับเลี้ยงหมู เนาะอยู่นี่มีเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูเรื่องของเป็ดไก่นี่มันกินของมันประจำอยู่แล้วล่ะเฮา <laughs> มันเป็ดนี่มันลงกินของมันประจำเนาะครับเนาะ หลักๆนี่คือมันลดต้นทุนเรื่องของหมูได้ เรื่องของปลาได้ชัดเจนเลย
ครับ
ครับผม
ใส่ตักให้ปลากิน
แม่นครับ
เอาจากมืออ้ายมาตักเทื่อนึงครับนี่
ปลานี่ก็คือประมาณ2มื้อตักเทื่อหนึ่ง2มื้อตักเทื่อหนึ่ง ให้เทื่อละตะกร้า2มื้อแล้วก็ ปลานี่เฮาสิสลับกันระหว่างหัวอาหารกับ หนึ่งของแหนแดงให้สลับกัน
ครับ เขามากินแหนแดงมากินพืชจังซี่ปลามันสิใหญ่ไวคือกินหัวอาหารอยู่บ่อ้าย
ก็ถ้าเฮาบ่จำเป็นต้องเขาเอิ้นว่าถ้าเฮาบ่ฟ้าว เฮาบ่ได้เร่งกับนายทุน บ่ฟ้าวกับกลไกของการตลาดเฮาเน้นของการ ปลูกอยู่ปลูกกินเลี้ยงอยู่เลี้ยงกินเฮาก็บ่จำเป็นต้องไปเคี่ยวให้มันใหญ่ ให้มันใหญ่ตามกลไกของมัน
ครับ
ตามเวลาของมันนะ
โอ้ ก็คือว่าเฮาเลี้ยงไปเรื่อยๆ
แม่นครับแม่น
ใหญ่ยามใดก็จั่งกินจั่งขาย
แม่นครับเพราะว่า
ค่อยจับขึ้นขายเทื่อละโล2โล
แม่นครับเพราะว่าเฮาบ่ได้เลี้ยงเพื่อจะเลี้ยงเพื่อนายทุนเฮาเลี้ยงเพื่อตัวเฮา
ครับ
เรื่องของการค้าขายนี่ มันจับไปมันก็ได้ขายด้วยล่ะเพราะว่าเฮามี กลไกของเรื่องการค้าขายอยู่ว่า เฮาบ่ได้เอาไปเท่าหลาย การจับขายจับเทื่อ5 โล 6 โลเท่านั้นนะ
ครับ พอได้กินได้ใช้
แม่นครับแม่นขอให้มีรายได้เข้าสวนมันบ่จำเป็นต้องมาก
ครับ
ก็อยู่ได้
ได้เงินมาเฮาก็มีกินเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับแม่นเพราะว่าหลักๆนี่เฮาแทบจะบ่ได้ซื้อกับข้าวเลยครับ เพราะว่าไก่เฮาก็มีปลาเฮาก็มีแล้ว
งัวเฮาก็มี
แม่นครับหมูก็มี
ครับ
เสียวปานใดหมูนี่แหละครับ จั่งซี้ครับ
<laughs> บ่จำเป็นต้องซื้อกับเขาเลยครับหมูก็มีงัวก็มี
ครับ นี่หมูก็กิน
ครับ นี่ครับพี่น้องหมูเป็นอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนครับจักคอกละอ้ายนี่มาร่วมกันนี่ครับ
อยู่นี่3คอกครับ3คอก
3คอก
น้องข้าวมาสิ
โอ้คุณนะครับอ้ายเลี้ยงหมูอยู่นี่ใส่หยังให้เขากินแหน่ครับนี่
ก็มีแหนแดง ล่ำแล้วก็ ไอ้หน่อกล้วยสับ ไอ้ต้นกล้วยสับนะ
ครับ แหนแดงห้ำแล้วก็ต้นกล้วยซับ
แม่นครับแม่นครับ
บ่ได้เกี่ยวของกับหัวอาหารบ่ครับ
ก็มีหัวอาหารปลาบ่ได้ใส่หัวอาหารหมูนะ หัวอาหารปลาให้มันก็คือเพราะว่าหยัง ไหนๆเราก็ซื้อมาให้ปลากินก็เอาให้หมูกินนำ
ครับ <laughs> อาศัยให้หมูกินน้ำ
แม่นครับ
อ๋อนี่เด้ครับแหนแดง
แม่นครับแม่นเขาเวลาเขากินน้ำเขาก็จะมากิน
นะครับ ครับผมแหนแดงหมูกินดีบ่อ้าย
กินดีเด้ครับกินดี
กินดีเลย
แม่นครับแม่น
โอ้งัวอ้ายนี่งามแฮงเนาะครับเนาะ
<laughs>
เลี้ยงงัวจักตัวละอ้ายครับ
เลี้ยงอยู่นี่3ตัวครับอยู่ในบ้านอีก3ตัว
เลี้ยงงัวนี่เว้าซื่อซะเป็นรายได้รายปี
แม่นครับ
ครับงัวนี่บ่น่ามองข้ามเด้อพี่น้องครับ
แม่นครับ
ได้เงินก้อนแบบชัดเจนเลยครับขายงัวแต่ละเทื่อนี่ โดยเฉพาะงัวงามน้อยเนาะ
ครับ
ลูกออกมา3 เดือน4 เดือนขายตัวละ5-6 หมื่นก็มีครับพี่น้อง <laughs> คันมีผู้มีความรู้จักหน่อยก็สิขายเป็นครับขายงัวนี่บ่แม่น ธรรมดาครับ โอเคครับไอ้ก๊อฟครับ
ครับผม
สุดท้ายนี่อยากให้ไอ้ฝากความหาวัยรุ่นยุคใหม่นะครับเป็นแต่มาเริ่มเฮ็ดเร็วบ่ไอ้เกษตรหรือว่าถ้าเจ้าของเกษียณก่อนค่อยมาเฮ็ด
เอ้ยมันก็ มุมมองเนาะมุมมองมันก็มีหลายรูปแบบ หลายคนก็จะใช้คำว่าความพร้อมหรือว่าไม่พร้อม แต่ว่า ถ้าใช้ในหลักของการเตรียมตัวเพราะว่าตอนนี้โรคภัยมันหลายเราควรจะเตรียมตัวตั้งรับ เรื่องของการถูก การว่างงานเนาะ ถ้าเรามองถึงว่าอนาคตเรายังบ่ชัดเจนว่าเขาจะปลดเรา เราจะตกงานบ่ก็เตรียมตัว รองรับเจ้าของไว้มาพัฒนาพื้นที่ดินเราให้มันอุดมสมบูรณ์เนาะครับเนาะ
ศึกษาวางแผน
แม่นครับแม่นครับ
ให้มันพร้อม
เพราะว่าเกษตรนี่มันบ่แม่นแค่ทางเลือกทุกมื้อนี้เกษตรนี่มันเป็นเรื่องของทางรอดไปแล้ว มันเป็นเรื่องของทางรอด มันบ่แม่นทางเลือก
ครับ เห็นได้ชัดเจนเลยว่าในเมื่อโควิดเข้ามาเกษตรเท่านั้นที่อยู่รอด
แม่นครับ แม่นครับ
<laughs> เกษตรนี่อยู่รอดน้อยเนาะ
แม่นครับเกษตรอยู่รอดนะครับเพราะว่าแต่ลูกจ้างชักจะอยู่ยากแล้วทุกมื้อนี้
ครับผม ครับ เราก็เตรียมการไว้ศึกษาไว้น้อยเนาะ
แม่นครับแม่น
ครับเตรียมตัวไว้ครับพี่น้องครับ
เตรียมตัววางแผนไว้
เตรียมตัวกลับมาอยู่บ้าน มามีความสุขกับการทำเกษตรครับพี่น้อง
แม่นครับ <laughs>
<laughs> โอเคครับไอ้ก๊อฟครับ
ครับผม
เอามื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับที่พามาเยี่ยมชมแปลงครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่ก๊อฟครับขอบคุณพี่น้องเฮาที่ติดตามรับชมชาวสวนยุคใหม่ครับ ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าด้วยครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องเฮากลับมาเยี่ยมชมครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ